ก็คือขาด้านหน้านะคะ ชี้ตรงไป ส้นเท้าข้างหลัง มันจะเหมือนเราทิ้งตัวนิดนึงทั้งข้างหน้ามันก็จะเป็นลักษณะของ position ที่มันแอนขึ้นไปนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนท่าได้ หรือถ้าเกิดยืนตรงๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ยืนตรงๆแบบนี้ก็ได้ ผู้ชายไม่ต้องหนีบผู้ชายก็ยืนประมาณสักช่วงประมาณแบบนี้ก็ได้ แต่ก็ไม่ถึงกับกางมาก โอเคไหมคะ นะแต่นี้เวลาเรายืนให้ตรงทำยังไง พวกเราหมุนไหล่ เราออกกำลังกายกันเราจะยืดเส้นเอียออกกำลังกายกันบ้างไหมคะพวกเรา เมื่อไหล่มันจะออกมาแบบลักษณะแบบนี้นิดนึงนะคะ มันคือไหล่ข้างหลังก็จะเปิดออกนะคะ วิธีการเช็ค ถ้าเราอยากรู้ว่าเรายืนตรงไหมนะคะ ให้เรายืนสมมติกระจกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ เรายืนแบบนี้แล้วเรามองแอบมองเล็กน้อยว่าแนวของหู ตรงกับไหล่พอนะคะ โอเคเยี่ยมค่ะ มาค่ะ ช้าหน่อย ช้าหน่อย โอเค โอเค มาค่ะ แกว่งแขน โอเค เยี่ยมเลยค่ะ มาค่ะคุณนัท เงยหน้า โอเค เยี่ยมเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค ช้านิดนึงค่ะ โอเค ประมาณแบบนี้ โอเคค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ โอเค เยี่ยมเลย มาเลยค่ะ ช้านิดนึง โอเค กำลังสวย โอเคค่ะ โอเค เงยหน้าค่ะ โอเค เยี่ยมค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค ช้าลงค่ะโอเค หลัง อะไร เอาใหม่เดินใหม่ เดินเดินต่อไป ช้าลง เออเดินแกว่งแขน คือความรู้สึกตัวมันแกว่งมากเลย หมุนไหล่ โอเค เอาใหม่เดินสบายๆนิดนึง โอเค ดีขึ้นนะ โอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค โอเค เยี่ยมเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ โอเค ช้าลงนิดนึงค่ะพี่ โอเค โอเค นะคะ เชิญค่ะ โอเค ท่าดูมี power มากเลย โอเค ช้าลงนิดนึง ช้าลงนิดนึง โอเค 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 น่ารักมากค่ะ เชิญค่ะ มาเลยค่ะ โอเค โอเค มาเลยค่ะ ช้าลงนิดนึง โอเค โอเค เชิญเลยค่ะ มาค่ะ ตึบตึบช้าลงนิดนึงค่ะคุณปุ๊ก โอเค คุณปุ๊กเอาใหม่ คุณปุ๊กมา เวทีเป็นของเราค่ะ มาค่ะ เชิญเลยค่ะ ช้าลงนิดนึงคุณเดินช้าลงนิดนึง โอเค โอเค เยี่ยมเลย มาเลยค่ะ โอเค